เฮ้ยโดนอีกแล้ว ปลาอะไร ปลาหมอกัดก็ดีเข้าปากด้วย บอกแล้วที่เนี่ยปลาหมอเยอะจริง
ใช่ก็แบบตึ๊บเลยอะ
ปลาหมอโหดมาก เข้าปากเลยใช่ไหม
อุ้ยพี่ตั้ม
เฮ้ย ปลาอะไร โอ
กัดข้างหน้า
้
กัดตอนจะขึ้นฝั่งมันมีหญ้า
กัดกระชากครับ ตัวนี้ถือว่าฟุกมาก
มาช้างไปเลย
หวานเจี๊ยบ
เคยกินไหม อ๋อชอบกินอยู่แล้วเหรอ
ใช่ เนี่ยพึ่ง
มีผึ้งอยู่ด้วย
ว่าแล้วตูนหายไปไหนนี่อยู่ในลิ้น
<laughs> ฝังอยู่ในลิ้น
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับ FC นะครับเข้าสู่ channel
เด็กตกปลา
วันนี้เราอยู่ที่ไหน location ใหม่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้ยยาวเฟ้ยเลยนะบ่อที่ไหนที่ไหน
นพลหาหมาให้อีกแล้ว
อีกแล้ว อันนี้คือที่ไหน
ที่
บ้านสวนนายน้อย
ติดอ่ะ บ้านสวนนายน้อยนะครับอยู่ในอำเภอบางเลนแถวแถวบ่อ800ไร่เรานี่แหละก็อันนี้เป็น บ่อใหม่นะครับอนาคตลุงพลก็จะเปิดให้ตกปลาเหมือนเดิมนะครับที่นี่เป็นปลาเบญจพรรณ แต่ว่าเดี๋ยววันนี้เราจะลองหาปลาช่อนกันก่อนเนาะ
ค่ะ
เห็นเมื่อวานนี้เราลองเอาเหยื่อมาลองอ่อยไว้นะครับมีปลาช่อนจิบน้ำเยอะมาก
มีปลาช่อนขึ้น ค่ะ
นพลก็บอกว่าที่นี่ปลาช่อนเนี่ยมีคนเคยมาตกแล้วก็ได้ไปหลายตัวเลยเดี๋ยวลองหาผลงานกันแล้วก็ไม่แน่คลิปต่อไปหรืออาจจะไปคลิปนี้เลยอาจจะลองตุ้งติ้งดู
ค่ะ
เช็คปลากันหน่อยโอเคไป นี่ครับ เมื่อวานเอาเหยื่อมาทิ้งไว้ตรงนี้ มีปลาหมอดีดน้ำบานเลย ที่นี่คือบ่อแบบปล่อยธรรมชาตินะฮะเหมือนเป็น น้ำนะครับทำการเกษตรที่นี่คือบ้านสวนแล้วก็เอาไว้เก็บกักน้ำนะครับปลามันก็เข้ามาตามธรรมชาติ มีปลาปล่อยบางส่วนครับ ปลานิลอะไรอย่างนี้ น้ำลึกไหมหมิว
พอได้อยู่ค่ะ
ท่วมหัวเลยใช่ไหม
อุ้ย เราไม่รู้
ปลาจิบอยู่ข้างหน้า
ตัวดำปิดเลย
เฮ้ยได้เปล่า เฮ้ย ช้อนไหม โอ้มันไม่ค่อยกดเลยอ่ะ แปลกจังตัวนี้ ช่อน ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะ แต่ก็ประเดิมให้เฮ้ยล้น แถว นี่ครับประมาณ 3-4 ขีด 3 ขีดได้ นะอันนี้คือช่อนธรรมชาติครับ
มีตัวเล็กก็ต้องมีตัวใหญ่
มีผลงานแล้ว ส่วนน้องเปาไม่ต้องห่วงครับเขาไม่เคยพลาดอยู่แล้วเรื่องการตกปลาช่อน ช้าหน่อยแต่อร่อยแน่นอน แต่ดีจะเต็มตัวหมานครับ เฮ้ยโดนอีกแล้ว ปลาอะไร ปลาหมอกัดก็ดีเข้าปากด้วย บอกแล้วที่เนี่ยปลาหมอเยอะจริง
ก็แบบตึ๊บเลยอะ
ปลาหมอโหดมาก เข้าปากเลยใช่ไหม
นี่ผมเลยเขาปนินอะ
โอ้โหแล้วดูตัว ด้วยความที่เป็นธรรมชาติอ่ะ มันปลามันก็เลยดุสังเกตปลาช่อนวันนี้กัดครั้งเดียวติดเลยใช่ไหม มันจะไม่ระแวง มันจะไม่ระแวงเหมือนแบบว่าอย่างปลาที่บึงเราอย่างเงี้ยที่เราตีบ่อยอย่างเงี้ยทุกวันนี้เนี่ยหูเขี้ยวมาก เฮ้ย อะไรเป้าไปเอามาจากไหนอะ
คนหามา
เพิ่มความหวานหน่อย
หวานไหมกินเป็นเหรอ
หวานเจี๊ยบเลย
แล้วคนหน้าแดงมาเลย
โดนต่อย โอ้โห มีสปอนเซอร์จากน้ำพลน้ำผึ้ง น้ำผึ้งเดือนสี่
อร่อยหวาน หวานเจี๊ยบ
เคยกินไหม อ๋อชอบกินอยู่แล้วเหรอ
เฮ้ย ใช่ เนี่ยพึ่ง
มีผึ้งอยู่ด้วย
ว่าแล้วตูนหายไปไหนนี่อยู่ในลิ้น
<laughs> ฝังอยู่ในลิ้น
หวานเจี๊ยบ ผมชอบกินหวานแล้วไง
ลองขยับไปตีตรงปือไหมล่ะ ตรงนี้ปลาหมอเดือดจริง พรุ่งนี้อ่ะเอากุ้งมา ก็เผลอตุ้งติ้งก็กินนะเนี่ย เฮ้ยปลาอะไร จริงเหรอ มันได้เงียบๆเลยอ่ะเอาโชว์มา เฮ้ยนี่ครับปลายางหัวจิกจริงๆ
ไงแล้วพอผมกอเท่ๆเลย
มันกินยังไง
เลยอ่ะ
มันกินยังไงเล่าให้ฟังหน่อย
มันกินเบามากแบบพี่
เหรอ
เนี่ยแล้วพอข้างหลังกออย่างเงี้ย
<laughs>
ก็มาอีกทีนะมันหายมันเฟซแล้วผมก็เลยวัด
คนได้ปลามันจะพูดยังไงก็ได้อะมันเท่ไปหมดแหละ
ไม่ต้องวัดก็ได้เนี่ย
<laughs> ปลายางหัวจิกจัดเต็มครับน้ำเงินหางส้ม หลังจากเมื่อกี้เขาติดใจนะครับ กับการได้ปลาท่าพิสดาร เอาอีกแล้ว กออีกแล้ว อะไร เจออะไร ร้อนไหม นะหน้าร้อนประเทศไทยของแท้ สุดยอดเลยวันนี้
ทาครีมทาแป้งมาคือละลายออกมาเลย
ทุกวันนี้ทาครีมด้วย โอ้โห
ทา
แสดงว่าถ้ามีครีมอยากจะเข้าก็เข้าได้เลยใช่ไหม
แพ้ง่าย
แพ้ง่ายอ่ะ ก็ต้องเป็นครีมที่ เขาเรียกว่าอะไร
ที่อะไร
ต้องไม่แพ้ง่าย ถ้าหมิวทาได้คือรับประกันคนอื่นทาได้แน่นอน
ใช่
เพราะหมิวหนังหน้าบางมาก
พอทาแล้วมันชอบเป็นตุ่มแดงๆเล็กๆขึ้นอ่ะ
ขี้กากใช่ไหม
ไม่ใช่ สิวอะไรสิวอะไรผด
นี่เพื่อนๆเราในชั้นเรียน ในขณะที่แบบเราตกปลาอยู่แบบเนี้ยคิดว่าเพื่อนๆกลุ่มนั้นเนี่ยเขาทำอะไรกันบ้าง
นอนดูนอนอยู่บ้าน
นอนอยู่บ้าน
นอนตากแอร์อยู่บ้าน
ไม่มีงานทำกันเหรอ อ๋อ
แล้วก็บางคนนี่สายเดินห้าง
เดินห้าง
ใช่
เออ
ขนาดตอนหนูเรียนอยู่นะ
อืม
มีเวลาแบบว่าว่างแค่คาบสองคาบก็ยังพาชวนหนูไปเดินห้าง
แต่เราไม่ไป
ใช่
อ้าว แล้วเรารู้สึกยังไงบ้างที่แบบเราต้องมาตากแดดตกปลาทุกวันไม่มีเวลาพักอะไรแบบเขาเลยอะไรเงี้ย รู้สึกไง
รู้สึกเฉยๆ
เฉยๆมันคือเวรกรรมที่เราต้องทำต่อไป
ใช่ ความชอบแต่ละคนไม่เหมือนกันไงเรามีความสุขที่ได้ตกปลา
อ๋อ อ๋อแสดงว่าทุกวันนี้ตากแดดร้อนๆเนี่ยมีความสุขใช่ไหม
สุกแล้วใกล้จะสุกแล้ว
<laughs> มีความสุขเกือบจะไหม้แล้ว
<laughs> มันก็ไปแค่ช่วงหนึ่ง แต่นานหน่อย
คนอื่นเขาอาจจะทำงานหาเงินแต่พวกเราทำงานหาปลาแต่ถ้ามีปลาเยอะเดี๋ยวเงินมันก็จะมาเองใช่ไหม
อะไรครับเนี่ย
อ้าว
<laughs>
ไม่คนอื่นเขาอาจจะไปขายของเก็บเงินกลับมาส่วนเรานี่มันตกปลา
ใช่ ทำงานออฟฟิศอะไรอย่างนี้นั่งแบบ
อ่ะตกปลาเหอะ
อ่ะ
ยิ่งสัมภาษณ์ยิ่งงง
อุ้ยพี่ตั้ม
เฮ้ย ปลาอะไร โอ
กัดข้างหน้า
้
กัดตอนจะขึ้นฝั่งมันมีหญ้า
กัดกระชากครับ ตัวนี้ถือว่าฟุกมาก
กระชากไปเลย
ตัวเบ็ดเข้าสองขอครับช่อนธรรมชาติครับตรงนี้
เหมือนช่อนนาเลยใช้กำลังแดดเดียว
ช่อนแบบนี้แหละที่ออกไปตามนา
ใช่ค่ะ พอน้ำท่วมมันจะออกไปไซนี้เลย
ใช่ ก็ดีจะเต็มครับสีแดง ขอให้ผ่านหน้าเนาะ
ใช่ค่ะ
นี่วันนี้กัดก็คือได้ตัวเลยนะ
ใช่
ถือว่ากัดไม่ระแวงเพราะว่า เรามาตกครั้งแรกแล้วก็คนที่เคยตกเนี่ยคือตกไว้นานแล้ว
ค่ะ
มันเห็นเหยื่อมันก็มับเลย โอ้โห ยิ่งตียิ่งเข้ามือครับ
เหรอคะได้เรื่อง
ปลาตัวนี้เหนื่อยเลยเหรอ
เนี่ยเลยไกลค่ะ
โอ้โหไซส์เดียวกันหมดเลยนะ
<laughs> ใช่ใช้เดียวกันหมดเลยน่าจะรุ่นเดียวกัน
เปา เอาหน่อยเปา อันนี้คือบ่อยาวนะครับณพลบอกว่าพื้นที่ประมาณ9ไร่ แล้วก็มีบ่อลูกเล็กตรงนี้อีก1บ่อนะครับ เป็นสไตล์บ้านสวน อีกหน่อยก็อาจจะเปิดให้ตกแบบบุฟเฟ่เหมือนเดิมครับสไตล์ลุงพลเลย คันละเท่าไหร่เดี๋ยวเขาจะประกาศอีกทีหนึ่งนะฮะ เขาบอกบ่อซ้ายมือนี่มีปลายี่สกด้วยครับ ส่วนทางฝั่งนี้ส่วนใหญ่จะเป็นปลานิล ปลาช่อนปลาหมอปลาธรรมชาตินะครับเยอะ ตอนนี้อากาศร้อนมากฮะ ขออีกสักหนึ่งตัวเด็กๆคลิปนี้ ดูที่จะเป็นของใครตัวสุดท้าย แม่ขยันเดินซะด้วยครับ ไปฝั่งนู้นแล้วจะกลับยังไงล่ะทีนี้ โดนครับโดนครับโอ้โห ได้จริงๆครับ ความพยายามได้ผล ตัวนี้ต้องโลกว่าครับ หมายถึงระยะทางนะฮะที่เดินเนี่ยไปกลับ โลกว่าแน่ หนูถามว่าเดินทางไหนใกล้กว่ากัน แต่ทางนี้มันจะไปได้หรือเปล่ามันจะลกไหม ตัวแบกครับวันนี้ เดี๋ยวมา ตุ้งติ้งกันคลิปหน้า นี่ครับอีกหนึ่งแต้มปลาช่อนวันนี้กี่ตัวนี่1
5ค่ะ
2 3 4 5นะครับปลาหมอ1 นะ
ปลาหมอหนึ่ง
ก็ถือว่ากัดดีเหมือนกันนะ
ค่ะ
แป๊บเดียวประมาณ 2-3 ชั่วโมง
2 ชั่วโมง
ประมาณ2 ชั่วโมงแต่ว่ามันร้อนมากนะฮะ ถ้าตีเย็นๆน่าจะสนุก
ค่ะ
นะครับเดี๋ยวเราจะยังไม่กลับเราจะ
ลองตุ้งติ้ง
ตุ้งติ้งนะครับหรือไม่ก็อาจจะสปิวลองดู
ใช่ เพราะว่าปลาหมอไซส์สวย
ปลาหมอไซส์สวย
จะเอาปลาหมอกลับไปกิน
ลองดูครับว่าที่นี่จะมีปลาอะไรบ้างคลิปนี้แค่นี้ก่อนครับไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
นี่กระดีจัดเต็ม